หลานรักต้องการอะไรจ๊ะ ทุกคนช่วยทำเค้กให้หนูหน่อยนะคะ เชฟทำได้อยู่แล้ว การทำออเดอร์ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับมืออาชีพอย่างฉัน เอาแม่พิมพ์ทรงกลมมา ตัดตรงกลาง เราจะมีเค้กสามชั้น แต่ละชั้นต้องเคลือบด้วยครีมแสนอร่อยให้ทั่ว ชิ้นแรกพร้อมแล้ว มาทำชิ้นที่สองได้ แบบนี้แหละสมบูรณ์แบบต่อไปเป็นชิ้นที่สาม น่ากินเวอร์ สวยงามจัง ทาครีมให้ทั่ว จากนั้นเกลี่ยให้เรียบเนียน และตอนนี้เราต้องการน้ำผึ้ง โอ้คุณย่า ปล่อยน้ำผึ้งค่ะ ไม่มีทาง ย่าต้องการมันมากกว่า หนูเห็นมันก่อนนะ เอาน้ำผึ้งมาให้ย่าซะดีๆ งั้นก็เอานี่ไปเลย อ๋อ แม่จ๋า เอาฟันออกไปที ต้องยอมให้คนแก่สิ แล้วฟันของย่าอยู่ที่ไหน ย่าต้องใช้มันด้วย พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็ไปลงมือกันได้ ก่อนอื่นเทน้ำผึ้งลงไปตรงกลางเค้ก สวยจังเลย และจากนั้นก็เอาครีมมา แล้วก็มาตกแต่งกัน ส่วนด้านบนย่าจะตกแต่งด้วยขนมหวานแสนอร่อยอย่างเยลลี่ หลานย่าต้องชอบมากแน่ๆ เพราะหลานของย่าชอบกินหวาน Ew. นั่นน่ากินเหรอคะ ฉันใช้ฮับบ้าบับบ้าดีกว่า โอ้แต่ว่ามันเปิดไม่ได้อะงั้นต้องลองแบบนี้ด้วยฟัน เร็วเข้า มันไม่ได้ผล แต่ฉันมีเลื่อยนะ ระวังตัว หยุดก่อนหลานละ เดี๋ยวย่าจะช่วยเปิดเองจ้า นี่ไงเห็นไหม ขอบคุณค่ะคุณย่า คุณย่าสุดยอดเลย และหมากฝรั่งก็อร่อยกว่าน้ำผึ้งตั้งเยอะ แถมยังเป็นรสสตรอเบอรี่ด้วย อดใจไม่ไหวแล้วต้องลอง แล้วก็ดูนี่สิ เป็นลูกโป่งด้วย สนุกจัง แต่ว่าฉันยังมีหมากฝรั่งอีกกล่องหนึ่งนะ เอามาตกแต่งด้านนอกของเค้กกัน ให้มันสวยงามและก็สม่ำเสมอ ฉันเห็นแม่ทำแบบนี้เสมอ มันสวยมาก และจากนั้นก็ทาครีมให้ทั่ว และต่อไปก็ติดด้วยฉลาก เป็นเค้กหมากฝรั่ง เธอพูดถูก ใช้อย่างอื่นดีกว่าไม่ใช่น้ำผึ้ง ฉันเลยเลือกน้ำเชื่อมสกิทเทิลส์ ฉันรู้ว่าเด็กๆทุกคนชอบมัน หมายความว่าฉันต้องชนะแน่ มันจะเป็นเค้กสายรุ้ง และตกแต่งให้ทั่ว เป็นไงเธอชอบฉลากของฉันไหม อีกอย่างมันกินได้ด้วยนะ ตอนนี้พร้อมแล้ว กินให้อร่อยนะ โอ้เย่มีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลย หนูหิวสุดๆ โอ้มันเขียนว่า Skittles ต้องอย่างนี้สิ มันน่ากินจังเลย โอ้ใช่ หนูชอบลูกกวาด Skittles สุดยอดไปเลย ส่วนเค้กชิ้นนี้ดูเหมือนมาจากคุณย่า หนูจำเยลลี่ของเธอได้ ไส้น่าสนใจจัง แล้วมันคืออะไรนะ มันคือน้ำผึ้ง เจ๋งอะ ไม่เลวเลยหนูชอบ และเราต้องกินเยลลี่ด้วย สุดยอด แต่หนูยังต้องลองเค้กชิ้นที่สาม มันคือรสหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้า ว้าว มีหมากฝรั่งข้างในจริงๆด้วย สุดยอดเลย ดูนี่สิ หนูเป่าลูกโป่งได้ด้วยนะ เจ๋งอะสนุกจัง แล้วก็อร่อยด้วย พี่สาวฉันนะ โอ้ฉันเหรอ สุดยอดไปเลยขอบคุณนะ หลานย่าเก่งจริงๆ แล้วต่อไปคืออะไร รอเราอยู่นะ ทุกคนทำบ้านขนมปังขิงให้หนูหน่อยนะคะ ฮะ บ้านขนมปังขิงเหรอ แล้วมันต้องทำยังไงอะ โอ้ ไม่มีปัญหาจ้ะย่าก็ชอบกินเหมือนกัน โอ้ เธอมาถูกที่แล้ว เชฟมีอาวุธสุดพิเศษสำหรับสิ่งนี้ด้วย มันคือมีดที่คมที่สุดในโลก มันสามารถตัดเป็นรูปร่างอะไรก็ได้ที่ต้องการได้ง่ายๆ เดี๋ยวเราจะได้บ้านกัน วางลงไปในถาดอบ จากนั้นก็เอาไปเข้าเตาอบได้เลย แล้วก็รอ คุณย่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ หนักจังเลย ย่าจะใช้ผักที่สดใหม่ที่สุดที่ย่าปลูกเองสำหรับหลานสาวของย่า ของหวานมันไม่ดีต่อสุขภาพนะ งั้นมาสร้างบ้านจัดผักดีกว่า หั่นทุกอย่างให้เป็นชิ้นน่ารักน่ารัก และต่อไปย่าต้องการครีมชีส และช้อนตักแบบพิเศษ ตักออกมาแบบนี้ และจากนั้นเกลี่ยให้เป็นรูปร่าง เยี่ยมมาก จากนั้นก็เพิ่มแครอทและแตงกวา อยากจะเชื่อมทุกส่วนด้วยครีมชีส มันทั้งสวยงามและก็แข็งแรงมาก บรอกโคลีด้วยนะอย่าลืม ตอนนี้มันสมบูรณ์แบบ จะยุ่งยากไปทำไมในเมื่อเราสามารถใช้คุกกี้สำเร็จรูปได้ ไม่ต้องตัดหรืออบอะไรทั้งนั้น แค่จุ่มในนูเทลล่าแล้วก็มาเชื่อมต่อกัน เอาล่ะ เหลือแค่ต้องมีหลังคา ปิดก่อนนะ เร็วเข้า เย่ ฉันทำสำเร็จ ตอนนี้ต้องใส่มัชเมลโล่ด้วย ยูฮู ฉันทำได้น่ารักจัง โอ้ ฉันลืมไปเลยว่าต้องปิ้งมัชเมลโล่ด้วย ที่เผาของฉันแรงมาก มันเจ๋งดีแต่ต้องระวังด้วยนะ โอ้ ไม่จริง ทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันเผาบ้านตัวเองอะฝันร้ายชัดๆเลย แบบนี้แย่แน่ๆเชฟไม่สามารถให้ครัวถูกไฟเผาได้ รถดับเพลิงกำลังมาแล้ว เพื่อช่วยเธอด้วยครีม ไปเลยรีบไป เลวร้ายที่สุดเลย ทำยังไงดี โอ้ วิปครีมเหรอ บอกมันจะช่วยได้นะ โอ้ ไฟดับแล้ว ขอบคุณค่ะเชฟ โอ้พระเจ้า เชฟจัดการได้ทุกอย่างเสมอแหละ ได้เวลาวางบ้านขนมปังบนฐานของฉันแล้ว จากนั้นก็บีบครีม ดูนี่สิมันน่ากินแค่ไหน ตอนนี้ขาดแค่ลูกกวาดและก็อมยิ้ม บราโวน่ากินเวอร์ และนี่คือปล่องไฟ เหมือนเราอยู่ในวันปีใหม่เลย เราเสร็จแล้วน้องสาว โอ้ว้าวสุดยอดไปเลยอืมแล้วนี่คืออะไรอ่ะ โอ้แต่ว่าอันนี้ดูเหมือนจะมีแค่หมี่ที่กินได้ งั้นหนูจะกินมันแล้วกันไม่อันนี้ไม่ชนะแน่นอน โอ้คุณย่าสร้างบ้านจากผักงั้นเหรอ ก็ยังดีกว่าของพี่สาวและไม่มีกลิ่นที่น่ากลัวเท่าด้วย แต่รสชาติน่าขยะแขยงอยู่ดีอะ แต่บ้านขนมปังขิงหลังนี้สิเหมือนกับที่หนูวาดไว้เป๊ะๆหรืออาจจะดีกว่าด้วยซ้ำลูกอมก็เยอะมากด้วย งั้นมาลองประตูกันเลย อืมอร่อยจังเลยอะ แถมยังมีอมยิ้มด้วย หนูมีความสุขจังบ้านที่อร่อยที่สุดก็คือเชฟนี่มันวิเศษจริงๆ เธอบอกว่าผู้ชนะก็คือเชฟ นั่นคือฉันเองฮาเลลูยา เอาล่ะหลานรักครั้งนี้หลานต้องการกินอะไรจ๊ะ อีกแป๊บเดียวค่ะเรียบร้อยหนูอยากกินเบอร์เกอร์ โอ้เบอร์เกอร์มันง่ายเกินไปแล้ว โอ้ฟาสต์ฟู้ดอีกแล้วเหรอไม่มีประโยชน์เลย เจ๋งเธอมาถูกที่แล้ว ฉันมีโดนัทอร่อยๆเต็มกล่องเลย ฉันสามารถใช้มันแทนขนมปังได้ด้วยและไม่จำเป็นต้องปรุงอะไรทั้งนั้น แค่ผ่าครึ่งและมันจะออกมาเป็นเจ๋งสุดๆโดยเฉพาะถ้าเราใส่ช็อกโกแลตลงไปเป็นไส้แต่มันเกินอ่ะอ๋อไม่ต้องกังวลนะเราสามารถจัดการได้เดี๋ยวนี้ แค่นี้ก็พอดีแล้ว ต่อไปก็เพิ่มเยลลี่รสเปรี้ยวหวานและเพิ่มน้ำเชื่อมช็อกโกแลตลงไป อืมฉันอยากกินด้วย เอ้ยมันก็แค่ก้อนน้ำตาลนะ ส่วนเบอร์เกอร์ของฉันมันจะเป็นขนมปังสีสดใสสามชิ้นเอามาหั่นเป็นครึ่งนึงและจากนั้นมาปั้นเนื้อทอดกัน วางลงไปบนกระทะ และกดด้วยไม้พายรับประกันว่าเราจะได้รูปร่างในอุดมคติ พร้อมแล้ว เนื้อสุกดีมากจากนั้นวางไว้บนขนมปัง และอย่าลืมมะเขือเทศด้วย และนี่เป็นชีสแสนอร่อยที่ส่งตรงมาจากฝรั่งเศส ใส่ซอสมะเขือเทศเล็กน้อยและเบอร์เกอร์สุดหรูก็พร้อมแล้ว โอ้ยเธอชอบขนมปังของย่าไหมเชฟ น่ารักจังค่ะ พวกเธอไม่มีโอกาสชนะหรอก หลานสาวของย่าต้องชอบดีไซน์ของย่ามากที่สุดข้างในใส่สลัด และจากนั้นเนื้อรูปหัวใจ เพราะว่ามันทำมาจากความรัก แตงกวามะเขือเทศและขนมปัง โอ้โหหลานรักพอได้แล้วจ้า โอ้จริงด้วยทันแทน พร้อมแล้วค่ะ โอ้สวยจังเลย เบอร์เกอร์ทั้งหมดดูน่ากินสุดๆงั้นก็มาเริ่มจากที่ไม่ธรรมดาที่สุดแต่ว่ามันชุ่มเกินไปและช็อกโกแลตก็เลอะเทอะด้วยไม่ล่ะหนูไม่อยากกินมันเลย ส่วนมินิเบอร์เกอร์จานนี้สิดูสวยงามแล้วก็สดใสมาก ไม่ใช่แค่ชิ้นเดียวนะแต่มีสามชิ้น อืมอร่อยจัง ฉันชอบนะเหลือจานสุดท้ายแล้วโอ้น่ารักจังเลย ฉันเลยว่าคุณย่าเป็นคนทำ และที่สำคัญมาอร่อยมากๆด้วย คุณย่าคะย่าชนะแล้ว ย่าเหรอโอ้พระเจ้าขอบคุณนะจ๊ะหลานรัก นี่คือรางวัลที่ดีที่สุดสำหรับย่าเลย สวัสดีทุกคนพวกเรากำลังอยู่ใน challenge แข่งทำอาหารนะน้องเจสต้องการอะไรกันนะ โอ้โหมันคือโดนัทวิเศษไปเลยมาเริ่มทำอาหารกันเถอะ ฉันรู้แล้วว่าฉันต้องการอะไร เอาเครื่องทำโดนัทมา และจากนั้นก็เติมแป้งโดนัทสีสันสดใสลงไป วิเศษปิดฝาเปิดฝา และก็โวลากลิ่นหอมน่าอร่อยสุดๆคุณย่าทำอะไรอยู่ฮะ
Hmm.
ย่ามีไอเดียที่อร่อยและก็ดีต่อสุขภาพย่าจะทำโดนัทจากแอปเปิล ก่อนอื่นก็จุ่มแอปเปิลลงไปในแป้ง และจากนั้นก็เอาไปทอดในน้ำมัน ทอดสักพัก แล้วก็เอาไปจุ่มในช็อกโกแลตนมได้ และนี่คือโดนัทของเราเราต้องไม่ลืมโรยด้วย sprinkle หลากสีด้วยนะ มันสวยงามสุขภาพดีและอร่อยมากๆน่ากินจังเลยหลานย่าเริ่มทำอาหารได้แล้ว ก็ได้ค่ะคุณย่าแต่ก่อนอื่นหนูก็มีไอเดียเจ๋งๆเหมือนกันนะ ฉันทำโดนัทจากเยลลี่ริบบิ้นสีรุ้ง และอีกทั้ง ฉันยังมีวิปครีมด้วยนะ และจากนั้นก็โรยแต่โรยด้วยลูกกวาดเนย วิเศษไปเลย มันทั้งสดใสและก็สวยงามมากๆอยากกินเองเลยนะเนี่ยโอ้ไม่เห็นอะไรใช่ไหมอะ
Hmm.
ฉันทำโดนัทสายรุ้งเสร็จแล้วเจสต้องชอบความคิดของฉันแน่นอน ฉันทำให้โดนัทดูออกมาเหมือนหนอนผีเสื้อ มันออกมาสวยมากดูนี่สิ มันคือหนอนสายรุ้งที่กินได้ ทันทันโอ้คุณย่าฮะผมไม่ได้ตั้งใจคุณย่าเออย่าไม่เป็นอะไรกินให้อร่อยนะจ๊ะหลานรัก โอ้ทุกจานดูดีมากหนูอยากลองหนอนผีเสื้อสายรุ้งตัวนี้ก่อน เอาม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 า อืมอร่อยจังเลยหนูอยากกินให้หมดเลยอะหนูหยุดไม่ได้แล้ว สั้นๆเลยนะหนูชอบมากๆไปต่อกันเลยดีกว่าหืมจานนี้ดูแปลกๆนะ โอ้โหมันทำมาจากแอปเปิ้ลเจ๋งไปเลย โอ้ว้าวโดนัทสีรุ้ง มาลองกันโอ้แต่ว่ามันเหนียวมาก แต่หนูกินได้ โอ้อร่อยมากเลย มันคือเยลลี่ริบบิ้นนะหนูชอบมาก และเอมม่าก็เป็นผู้ชนะ อะไรนะไม่อยากจะเชื่อชนะทุกคนได้จริงๆอะใครเก่งที่สุดฉันเอง ครั้งนี้หนูน้อยของเราต้องการอะไรนะ เธอต้องการหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้า งั้นก็ทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมดูเหมือนเอมม่ารู้แล้วว่าต้องทำอะไร ใช่แล้วฉันรู้ ฉันมีไอเดียที่ยอดเยี่ยมมาก ฉันจะใช้หมากฝรั่งอันนี้ แล้วก็อีกหลายๆอันมาผสมด้วยกัน มันต้องสุดยอดไปเลยเป็นหมากฝรั่งที่สุดยอดแล้วก็มีทุกรสชาติเจสต้องชอบแน่นอน ใส่หมากฝรั่งลงไปให้หมดทีนี้ก็คนให้เข้ากัน และจากนั้นก็เอาเข้าไปในไมโครเวฟเพื่อละลาย คุณย่าเชฟฉันเท่เกินไปแล้วทุกคนเอาชนะฉันไม่ได้แล้ว ทำไมล่ะย่าก็มีไอเดียเจ๋งๆเหมือนกัน อยากทำฮันนี่เจลลี่ให้หนูเจส มันคือหมากฝรั่งจากธรรมชาติเจสต้องชอบมากกว่าด้วยเอาไปแช่แข็งได้ อะไรนะน้ำผึ้งถามจริง เชฟแล้วนายล่ะยังไม่ทำอะไรเลยนะ เออ ฉันคนเดียวยังไม่ทำอะไรเลยทำยังไงดี แต่จริงด้วยฉันมีแผนที่อัจฉริยะมากทุกคนจินตนาการไม่ออกหรอกว่ามีอาหารแบบไหนรออยู่นี่จะเป็นสายไหมมันฝรั่งที่อร่อยเกินบรรยาย ถ้าเจสอยากได้ฮับบ้าบับบ้าเราจะใช้มัน มันได้ผลดูนี่สิออกมาสวยแค่ไหน เอามือออกไปฮะคุณย่าชิวชิว ขนมหวานแบบนั้นไม่มีประโยชน์ต่อสุขภาพอาหารจากธรรมชาติดีกว่าเยอะ ย่าพร้อมแล้วของหนูก็ไปได้สวยเกือบพร้อมแล้วแค่ต้องเทใส่ในแม่พิมพ์ และก็รอให้แข็งตัวแป๊บเดียว แบบนี้แหละฉันมีหมากฝรั่งก้อนที่ใหญ่ที่สุด เจสลองได้แล้วล่ะ ว้าวทุกอย่างดูน่ากินมาก มาลองจากอันนี้กัน โอ้โห นี่มันคือเจลลี่เหรอวิเศษไปเลยหนูชอบมันมากๆอร่อยจังเลยอะมาเป่าลูกโป่งกัน อืมตลกอะ คุณย่าเก่งมากค่ะ เป็นไงล่ะเชฟย่าเก่งที่สุดเอาล่ะตอนนี้ก็มาลองของเชฟกัน อะไรกันเนี่ยมันคือสายไหมมันฝรั่งงั้นเหรอหนูไม่เคยลองแบบนี้มาก่อนเลยมาเป่าลูกโป่งก็เจ๋งมากด้วย เชฟก็เก่งเหมือนกัน ใช่แล้วฉันก็เก่ง อะไรกันเนี่ยอาม่าไปขั้นอีกแล้วหมากฝรั่งชิ้นใหญ่ที่สุดหนูเคยเห็นเลยหนูจะกินให้หมด มันอร่อยมากๆด้วย อืม วิเศษไปเลยทีนี้ก็มาเป่าลูกโป่งกัน โอ้โหใหญ่มากโอ้ ว้าวเจ๋งอะเอมม่าเธอเก่งที่สุดเลยใช่ชนะทุกคนอีกแล้วโอ้เย่ ครั้งนี้หนูต้องการป๊อปคอร์นทุกคนทำได้ไหม แน่นอนเราทำได้ โอ้โห ฉันเริ่มทำแล้วเจส ฉันมีเครื่องจักรสุดเจ๋งจะเปลี่ยนเม็ดข้าวโพดทั้งหมดให้กลายเป็นป๊อปคอร์นได้ ป๊อปคอร์นออกมาอร่อยแล้ว แต่ว่าฉันทำให้อร่อยกว่านี้ได้ละ ก่อนอื่นฉันต้องการมาร์ชเมลโล่และฉันจะละลายมันด้วยพริกแบบนี้ มันเผ็ดมากจนไฟลุกมาจากปาก เท่านี้ก็เสร็จแล้วทั้งเร็วแล้วก็ได้ผลมาก ทีนี้ก็ผสมป๊อปคอร์นกับมาร์ชเมลโล่ให้เข้ากัน และก็มาปั้น ใช่ใช่ฉันทำชามป๊อปคอร์นออกมา ใส่ช็อกโกแลตลงไปหลายๆอย่าง แล้วก็ราดน้ำเชื่อมช็อกโกแลตลงไปด้วย ผลงานชิ้นเอกของฉันพร้อมแล้ว
หืม
การทำป๊อปคอร์นเป็นอะไรที่ง่ายมาก แค่ต้องเทเม็ดข้าวโพดลงไปในกระดาษฟอยล์ ฉันคิดว่าเราต้องการเยอะๆ ฉันไม่เคยงกกับน้องสาวอยู่แล้ว ทีนี้ก็เปิดเตาได้แล้วก็รอ ฉันนี่เก่งจริงๆ คุณย่าทำอะไรอยู่คะ
อือฮึ
รู้อะไรไหมเอมม่าย่าก็มีไอเดียแล้ว ย่าอยากทำป๊อปคอร์นรสคาราเมลให้หลานสาวนะวิธีการทำก็คือเอาลูกอมคาราเมลไปละลายในกระทะ แล้วก็ใส่เม็ดข้าวโพดลงไป เท่านี้ก็เรียบร้อย ออกมาเป็นป๊อปคอร์นแสนอร่อยแล้วก็มีรสคาราเมลด้วย เททั้งหมดใส่ชาม แล้วก็ราดด้วยน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ลงไป ย่าคิดว่ามันดูน่ากินสุดๆ เอมม่าหลานทำอะไรเนี่ย ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมค่ะ แต่รู้อะไรไหม หนูว่ามันไม่ใช่แล้ว ควบคุมไม่ได้แล้วอ้าป๊อปคอร์นเยอะมาก ใช่แล้ว หนูว่ามันเยอะเกินไป งั้นก็หวังว่าเจสจะไม่หิวอีกแล้วนะ ทุกอย่างดูน่าสนใจ แต่ว่าอันนี้ดูแปลกๆอะก็ได้ มาลองอันนี้ก่อน โอ้ไม่อร่อยเลยหนูไม่ชอบ และอันนี้ล่ะ โอ้ว้าว อร่อยจังเลย หนูชอบป๊อปคอร์นรสคาราเมล ใช่แล้ว อร่อยมากๆ แล้วอันนี้ล่ะคืออะไรเนี่ย ชามทำจากป๊อปคอร์น และช็อกโกแลตอีกเพียบเลย เจ๋งไปเลยอะเชฟเป็นผู้ชนะ ใช่ ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องชนะ ในที่สุด ฉันเก่งที่สุดเลย และครั้งนี้หนูต้องการไอศครีม ตั้งใจทำให้อร่อยด้วยนะคะ ไอศครีมงั้นเหรอ ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ ฉันรู้แล้วรู้แล้ว ฉันจะทำไอศครีมจากน้ำอัดลม เราแค่ต้องใส่สกิทเทิลส์ลงไปเยอะๆ เยี่ยมมาก จากนั้นก็เสียบท่อแล้วไปแช่แข็งกันเถอะ โอ้ อยากจะทำในแบบของตัวเอง มาทำไอศครีมแสนอร่อยกันเถอะ มันมีประโยชน์มากโดยใช้ผลไม้ที่ย่าปลูกเองกับมือจากสวนของย่า ใส่ลงไปในเครื่องปั่นและก็ปั่นให้ละเอียด และเราก็จะได้ไอติมผลไม้แสนอร่อยที่มีรสชาติที่หลากหลาย และจากนั้นก็มาแช่แข็งกัน ด้วยสเปรย์แช่แข็งอันนี้ มันเร็วมาก เยี่ยมสุดๆ มันดูสดใสและก็น่ากินมากๆ โอ้ใช่วาฟเฟิลโคนที่ฉันชอบที่สุด คุณย่าคิดว่าไงฮะ ชอบใช่ไหม แต่ทำไมผมชอบมันมากๆ เราจะใส่ไอศครีมลงไป มีทุกรสชาติเลย ทั้งสวยงามและก็อร่อยสุดๆ เออ นั่นมันอะไรกันเนี่ย มันคือไอติมของฉันเอง แต่ว่านึกออกมาไม่ได้อะ เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันต้องตัดมันด้วยเลื่อยไฟฟ้า แบบนี้เร็วกว่าเยอะ เท่านี้ก็เรียบร้อย ไอติมผลไม้พร้อมแล้ว กินให้อร่อยนะ ว้าวเจ๋งจังเลย อ๋อแล้วนี่คืออะไรเนี่ย โอ้ไอติมหนักมาก อืม อร่อยจัง โอ้ไม่นะ มันหล่นแตกหมดเลยอะได้ยังไงกันยังไม่ได้ลองเต็มที่ ช่างเถอะ มันลองอย่างอื่นกันดีกว่า ดูนี่สิ นี่มันคนละเรื่องเลย ขนาดก็ใหญ่มาก ใช่ หนูชอบจังเลย มีทุกรสชาติอะ เอาล่ะ แล้วยังเหลืออะไรอีกนะ ไอติมจากคุณย่า โอ้โห เจ๋งจังเลย มันคือไอติมผลไม้ ยำยำยำ คุณย่าคะ เก่งที่สุดอะมันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ย่าฉันนะ โอ้เย่ หืม บ้านนี้ดูแย่เกินไป ฉันต้องทำมันให้เป็นสีดำสนิท เรียบร้อย แบบนี้ดูดีขึ้นเยอะ ทีนี้เราจะมาตกแต่งหลังคากัน หยดสีแดงลงไป ฉันต้องการมัน เปิดขวดด้วยเขี้ยว ขอบคุณพ่อแม่แวมไพร์ที่ให้เขี้ยวมา ทีนี้ก็ราดลงไปบนหลังคา มันดูสยองอย่างที่ฉันจินตนาการไว้เลย และตอนนี้ฉันต้องการความช่วยเหลือ มานี่ค้างคาวของฉันมาแล้ว พวกมันช่างสวยงามและก็น่ารักจริงๆ บ้านของฉันมีปีกเหมือนค้างคาวด้วย และก็มีเทียนสองสามเล่ม และประตูเป็นรูปโลงศพ วิเศษ บ้านของฉันดูสุดยอดมาก โอ้โห มาทำอะไรในบ้านของฉันเจ้ามนุษย์ ขอโทษขอโทษ ฉันไปก็ได้ ได้เวลาตกแต่งบ้านเหมือนกัน ฉันเกิดไอเดียดีๆแล้ว ฉันอยากทาสีบ้านของฉันให้เหมือนสีของเครื่องดื่มกริมัสเชค มันต้องสวยมากแน่ๆแต่ว่าต้องการมากกว่านี้ ฉันก็เลยเอาแก้วนี้มา มันใหญ่กว่า แล้วก็เทลงไปจากหลังคา โอ้ใช่ ตอนนี้เป็นคนละเรื่องเลย มันดูเจ๋งอย่างไม่น่าเชื่อ ราดเครื่องดื่มให้ทั่วบ้านจนกลายเป็นสีม่วงทุกที่ โอ้ใช่ มันดูน่ากินมากเลยบ้านหลังนี้ ฉันคิดว่ามันออกมาเจ๋งมาก แต่ว่ายังไม่พอนะ ทีนี้มาเพิ่มวิปครีมบนหลังคากัน เจ๋งไปเลย แล้วก็อย่าลืมหลอดด้วย เยี่ยมมาก จากนั้นเราก็ต้องโรยด้วยสปริงเกิลหลากสี เอาพุ่งมาหนึ่งสองสามแล้วยิง ยูฮู ตอนนี้ฉันมีบ้านสปริงเกิลสดใสทั่วเลย โอ้ และฉันต้องการประตูด้วย ใช่แล้ว นี่มันเป็นคนละเรื่อง บ้านของฉันพร้อมแล้วล่ะ แถมยังน่ากินมากด้วย มนุษย์ไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวกับการก่อสร้างเลยนั่นเนี่ย โอ้ เพื่อนบ้านของย่าตกแต่งบ้านของตัวเองแล้วดูสวยงามทุกหลัง ย่าก็มีไอเดียเหมือนกันนะ โอ้ นึกออกแล้วล่ะ หนูจ๊ะคงไม่ว่าอะไรถ้าย่าจะบิดมอเตอร์ไซค์สักหน่อยนะ ควันจากมอเตอร์ไซค์ของย่าจะเปลี่ยนสีบ้านให้เป็นสีใหม่ที่ย่าต้องการ เรียบร้อย สีออกมาสดใสจัง จอดมอเตอร์ไซค์ไว้ตรงนี้ และก็มาเพิ่มดอกไม้กัน โอ้กลิ่นหอมจังเลย และที่หน้าบ้านก็ต้องมีดอกไม้ด้วย มันจะทำให้ย่าสดใสอยู่เสมอ และย่าอยากตกแต่งบ้านด้วยกระดุมเม็ดใหญ่อันนี้ มันมีสีสันสดใสและก็สวยงามมาก นอกจากนี้เราต้องติดพรมสีชมพูแสนสวยบนหลังคาอีกด้วย ดูสิมันสวยแค่ไหน มาติดประตูกัน มันออกมาน่ารักมากเลยล่ะ ฉันนี่เจ๋งจริงๆ หนูจ๊ะชอบหรือเปล่า บ้านของย่าดูแย่มากสีเหลือง กลับบ้านดีกว่า ฉันจะลองไปเยี่ยมเธอ บางทีอาจจะได้รู้จักกัน โอ้ไม่นะ ฉันกลัวค้างคาว ยินดีต้อนรับสู่บ้านของฉัน ที่นี่มันน่าเบื่อนิดหน่อย ไม่เป็นไร เอาความตายเข้ามาในห้องนี้ ผ้ากำมะหยี่สีแดง จากนั้นก็บัลลังก์ของฉัน แล้วอะไรอีกนะ ฉันต้องการโลงศพ ฉันวางของที่มุมนี้ เหมาะสมของตกแต่งเล็กๆน้อยๆของฉัน และด้านล่างฉันจะวางถุงเลือด และนี่คือเขี้ยวแรกของฉัน มันหลุดออกมาตอนฉันอายุห้าขวบ เจ๋งไปเลยล่ะ และทีนี้ฉันต้องการสวิตช์ไฟ ติดไว้ตรงนี้ โอ้ใช่ ตอนนี้มันดูอบอุ่นและก็น่าอยู่มากๆ ห้องนี้ว่างเปล่า ฉันต้องเพิ่มเอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ไม่นะนั่นมันกริมัส เอ้ย มาทำอะไรที่นี่อะ รู้อะไรไหม ฉันต้องการขนของนายนะ เอ้ย จะไปไหนหนีฉันไม่ได้หรอก รอก่อน ฉันบอกให้หยุดไง ต้องแบบนี้สิ ฉันได้ขนมาแล้ว แล้วมันก็กลัวจะหนีไปแล้ว ฉันนี่เก่งจริงๆ เอาล่ะ เอาขนมาเป็นพรมกัน แล้วจะเพิ่มอะไรอีกดีนะ โอ้ จริงด้วย ฉันต้องการกระจก ทำเป็นหน้ากรีมัส ฉันตลกจังเลย แปลกจังที่เพื่อนบ้านแวมไพร์ของฉันไม่อยากรู้จักกัน และที่ผนังติดไฟป้ายนีออนไว้ ว้าว สวยจังเลย และทีนี้เราต้องการเป่าลูกโป่ง และฉันจะมัดมันไว้กับของเล่นชิ้นโปรด โอ้เจ๋งไปเลย แต่ฉันต้องการลูกโป่งมากกว่านี้ เอ้ย ลูกโป่งจะไปไหน ถามจริง ออกไปแล้วอะ โอ้นั่นเสียงอะไรเนี่ย แปลกจัง โอ้ย่าก็ต้องตกแต่งห้องเหมือนกัน ย่าถักผมเสร็จแล้วด้วยเยี่ยมมาก จากนั้นก็วางม้านั่งตัวโปรดไว้ตรงนี้ และแขวนภาพที่กำแพง ในรูปนี้ย่ายังเด็กอยู่เลยนะ อายุแค่สิบห้าขวบเอง และนี่คือดอกไม้ที่ย่าชอบ และดอกไม้อีกหลายๆชนิด มันก็ออกมาเจ๋งดีแต่ว่ายังว่างเปล่าอยู่ โอ้ เข้าใจแล้ว นี่คือชั้นวางของของย่า ย่าต้องการที่วางของสำหรับต้นไม้ และก็ไหมพรม และตอนนี้ก็น่าอยู่ขึ้นเยอะเลย ว้าว บ้านของทุกคนเจ๋งมาก ฉันอยากอยู่ที่นั่นทั้งวันเลยนะเนี่ย บอกพวกเราได้ในคอมเมนต์มาว่าเธอชอบบ้านหลังไหนมากที่สุด หวังว่าเพื่อนบ้านแวมไพร์จะบอกเด็กกับฉันสักครั้งหนึ่ง ฉันเลยแต่งตัวเหมือนเธอ โอ้ ฉันเห็นดอกไม้แล้ว คิดว่าคุณย่าคงไม่ว่าอะไรเพราะเธอใจดีมาก ถ้าฉันจะขโมยสักสองสามดอก ตอนนี้ฉันจะทำช่อดอกไม้ และก็ไปให้แวมไพร์ โอ้ สวัสดีฮะคุณย่า ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมแค่ชอบเพื่อนบ้านมากๆเลยต้องการทำให้เธอประทับใจอะ ขอดอกไม้เล็กๆได้ไหมฮะ ไม่ได้ เอาช่อนี้ไปดีกว่านะ เธอต้องชอบแบบนี้มากกว่าแน่นอน เร็วเข้า ขอให้โชคดี โอ้ คนหนุ่มสาว เออเออหวัดดีหวัดดี คนสวย เธอต้องการอะไร ฉันคือแวมไพร์ฉันจะดูดเลือดของเธอให้หมด ถามจริงอะโอ้ยนายตลกจังเลยนะ ก็ได้นายทำให้ฉันหัวเราะเอาดอกไม้มาสิ น่ารักจังเลย ฉันชื่อว่าแคนดี้ ดีใจจังเลยในที่สุดเราก็ได้รู้จักกัน โอ้ยนั่นมันคือแวมไพร์ลูกสาวมาทำอะไรกับมนุษย์เด็กนี่เนี่ย ไม่มีอะไรครับผมจะไปแล้ว คุณย่าโซเฟียช่วยผมด้วย ผมจะถูกแดร็กคูล่ากิน ผมพูดจริงนะ น่าสงสารจัง พ่อคะทำไมบอกก่อนว่าจะมา แต่หนูก็ดีใจที่ได้เจอพ่อนะ พ่อชอบบ้านของหนูไหม